พอเริ่มเข้าสู่สูงวัยการเปลี่ยนแปลงของระบบอวัยวะต่างๆภายในร่างกายก็เสื่อมโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ซึ่งบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการรับประทานอาหารทำให้ได้รับโภชนาการไม่เพียงพอนะคะ จนทำให้ร่างกายนั้นขาดสารอาหารค่ะ อาหารว่างสำหรับผู้สูงอายุจึงมีความสำคัญไม่แพ้กับอาหารมื้อหลักเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่า อาหารว่างของผู้สูงวัยหรือคนวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปนั้น ควรจะกินอะไรถึงจะเหมาะสมกับร่างกายของเราค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ และท่านที่รับชมผ่าน Youtube นะคะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราคัดสรรมาให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อาหารว่างสำหรับผู้สูงวัยมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นตัวช่วยเติมสารอาหารที่ขาดไปในมื้ออาหารหลัก โดยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะไปเลือกอาหารว่างให้ผู้สูงอายุก็คือ ปัญหาสุขภาพ เนื่องจากผู้สูงอายุมีสุขภาพที่แตกต่างกัน บางคนแข็งแรง บางคนมีปัญหาสุขภาพ ดังนั้นนะคะ การได้รับสารอาหารบางชนิดมากหรือว่าน้อยเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อผู้สูงวัยได้ดังนั้นค่ะ ก่อนรับประทานอาหารชนิดไหน ก็ควรจะทราบเรื่องปัญหาสุขภาพตัวเองก่อนว่า สามารถกินอาหารชนิดไหนได้หรือว่าไม่ได้ค่ะ อาการแพ้อาหารเป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ เชื่อไหมคะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองแพ้อาหารชนิดไหน พอทานเข้าไปก็เกิดอาการแพ้ จนร่างกายแสดงอาการออกมาเช่น แพ้แป้ง แพ้นม แพ้ถั่วบางคนก็แพ้อาหารทะเลจนเกิดอาการเป็นผื่นตามผิวหนังนะคะ หรือบางคนก็มีอาการบวมบริเวณตา ปาก ฉะนั้นค่ะ การหมั่นสังเกตตัวเองว่าแพ้อาหารชนิดไหนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ หรือถ้าหากเราอยากทราบว่าเราแพ้อาหารชนิดไหนบ้าง ก็สามารถไปหาคุณหมอเพื่อทำการตรวจเช็คอาหารที่เราแพ้ได้เช่นกันค่ะ เมื่อตรวจเช็คสุขภาพและอาหารที่แพ้แล้วนะคะ ก็มาเลือกอาหารว่างที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุกันเลยค่ะ หนึ่ง ผลไม้ เหมาะเป็นเมนูอาหารว่างสำหรับผู้สูงวัย เพราะว่าผลไม้มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ที่สำคัญยังเป็นแหล่งวิตามิน และธาตุต่างๆมากมาย ซึ่งผลไม้ที่แนะนำในการเลือกเป็นของว่างให้ผู้สูงวัยก็ได้แก่ แอปเปิล เพราะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลจากธรรมชาติ และเนื้อของแอปเปิลก็ง่ายต่อการเคี้ยว เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานค่ะ เนื่องจากสามารถช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ต่อมาค่ะ อะโวคาโด เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าอะโวคาโดนั้นเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ มีเนื้อนิ่ม เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุ และยังมีสารลูทีนค่ะ ที่ช่วยในการมองเห็นได้เป็นอย่างดี และยังมีผลไม้เนื้อนุ่มอื่นๆนะคะ ให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ กล้วย ส้ม และควรจะรับประทานอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครั้งละ หกถึงแปด ชิ้น แบบพอคำก็เพียงพอแล้วค่ะ สอง น้ำถั่วปั่น จะเป็นถั่วเขียว ถั่วเหลือง หรือว่าถั่วแดงก็ได้นะคะ และถ้าหากอยากจะเพิ่มความหวานก็ให้ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลค่ะ เพื่อให้เหมาะกับผู้สูงวัย เพราะว่าถั่วมีโปรตีนสูง ซึ่งมีสารอาหารที่จำเป็นและก็เหมาะในการให้พลังงานกับผู้สูงอายุที่เคลื่อนไหวน้อย และยังช่วยทำให้ย่อยง่าย แล้วก็ขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วยค่ะ สาม ฟักทองนึ่ง เป็นผักสีเหลืองออกส้ม ซึ่งมีเบต้าแคโรทีนนะคะ ช่วยบำรุงสายตา มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง มีไขมันน้อย น้ำตาลน้อย กากใยอาหารสูง แล้วก็มีพลังงานต่ำนะคะ จึงเป็นอาหารว่างที่เหมาะกับผู้สูงอายุ เพราะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากฟักทองนึ่งแล้วนะคะ อาจจะสลับเป็นกล้วยนึ่ง มันนึ่ง หรือว่าเผือกนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ สี่ โยเกิร์ต เป็นของว่างอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ให้กับผู้สูงอายุ และสามารถหาซื้อได้ง่ายค่ะ ข้อดีของโยเกิร์ตนะคะ ก็คือสามารถย่อยในระบบทางเดินอาหารได้ง่าย มีจุลินทรีย์ชนิดดี ช่วยในการดูดซึมสารอาหาร ช่วยระบบการย่อยอาหารค่ะ แก้อาการท้องอืดท้องผูกได้ดีเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง และถ้าจะทานนะคะ ขอแนะนำให้เลือกเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ เพราะท่านสามารถเติมรสชาติด้วยผลไม้สดต่างๆ เช่น สตรอเบอรี่ กีวี หรือว่าอาจจะเติมธัญพืชนะคะ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้มากขึ้นได้ค่ะ ห้า ธัญพืชชงพร้อมดื่มนะคะ การให้ผู้สูงอายุดื่มเครื่องดื่มจากธัญพืชนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นงาดำ ข้าวโอ๊ต อัลมอนด์ จมูกข้าว ถั่วชนิดต่างๆ จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกอิ่ม สบายท้อง และได้รับใยอาหาร โปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ควรจะเลือกชนิดหวานน้อยจะดีที่สุดค่ะ หก ถั่ว เช่น อัลมอนด์ วอลนัท มะคาเดเมีย พิสตาชิโอ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่ไม่มีปัญหาการเคี้ยวนะคะ ซึ่งการรับประทานถั่วอบแห้งนั้นค่ะ จะสามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพได้ เพราะถั่วเป็นแหล่งโปรตีนจากพืช มีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้สมองแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เจ็ด ขนม ผู้สูงอายุนะคะสามารถรับประทานขนมได้นะคะ แต่ต้องมีลักษณะอ่อนนุ่ม ไม่แข็งจนเกินไป เคี้ยวได้ง่าย แต่ต้องเลี่ยงขนมที่มีรสหวานจัด แล้วก็มีไขมันมากเกินไปนะคะ เช่น ขนมที่มีส่วนผสมจากกะทิ ส่วนขนมที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ก็เช่น ข้าวอบกรอบที่มีส่วนผสมของธัญพืช และควรจะสังเกตส่วนประกอบที่นำมาใช้ทำขนมด้วยนะคะว่ามีสารอาหารที่เหมาะสมสำหรับร่างกายของผู้สูงวัยหรือไม่ค่ะ แปด คุกกี้หรือแครกเกอร์ค่ะ คุกกี้และแครกเกอร์นะคะ เป็นอีกหนึ่งของว่างที่ผู้สูงอายุสามารถที่จะรับประทานได้ สำหรับคุกกี้นะคะ แนะนำให้เป็นผลไม้ หรืออาจจะเป็นคุกกี้ผสมข้าวโอ๊ต หรือว่าธัญพืชต่างๆค่ะ ในส่วนของแครกเกอร์นะคะ ผู้สูงอายุสามารถรับประทานร่วมกับแยมแล้วก็ผลไม้ เพื่อช่วยเพิ่มรสชาติ แต่แนะนำให้เลือกแยมที่มีรสหวานน้อย หรือว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ และเพื่อให้อาหารว่างกลายเป็นเมนูที่ช่วยเสริมในเรื่องสารอาหารที่อาจจะขาดหายไปจากเมนูมื้อหลัก ก็ควรจะให้ความสำคัญและพิถีพิถัน รู้จักเลือกสรรวัตถุดิบที่มีประโยชน์ และหากรู้ถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบที่ซื้อนะคะ ว่ามาจากแหล่งที่ปลอดภัย เชื่อมั่นในความสะอาดได้ก็ยิ่งดีค่ะ รวมทั้งจะต้องดูด้วยนะคะว่าผู้สูงอายุนั้นได้รับสารอาหารต่อวันในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ขาดและไม่เกินความพอดี และที่สำคัญค่ะจะต้องถูกสุขอนามัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ